สวัสดีครับทุกคนตอนนี้นะครับตอมก็อยู่ที่กรุงเทพเดี๋ยววันนี้เราจะออกไปเที่ยวกันนะครับจะไปดูกันว่าเราจะไปเที่ยวกันที่ไหนนะครับรอติดตามนะ
ไม่แสงสวย
เพราะว่าซื้อโทรศัพท์ ว่าเป็นเศรษฐี
เศรษฐีนี
เศรษฐีท่านหนึ่ง
เช้าแล้วอ่ะ
<laughs> อะไรนะ
นอน เพิ่งตื่น
ทีมของเราก็ชิวๆเพิ่งแผ่นกันเมื่อตีสอง
ตีสองครึ่ง
เราก็ถึงสวนไผ่กันแล้วนะครับผมนี่ถึงแล้ว เราไปเที่ยวกัน
สุดท้ายก็มาได้นะคะ เขากินนมก่อนลงไปนู่น
เราเติมพลังกันด้วย ชิฟอน
ชิฟฟ่อนที่ลดราคาจาก
ป้ายเหลือง
ปิดปิดปิดบอกไม่ได้อันนี้ถ้าสปอนเซอร์ไม่เข้าเราจะไม่สามารถที่จะบอกได้นะคะตรงนี้
เพราะฉะนั้นสปอนต้องรีบเข้าแล้วนะครับผมไม่งั้นจะกินไม่ได้นะ อุ้ยอยากได้ต้นนี้
ตรงไหนอะ
ลิ้นมังกรอ่ะ นี่เดี๋ยวเราจะมาซื้อออกมาซื้อต้นไม้กันนะครับ เฮ้ยมีร้านกาแฟ เหมือนเราเจอขุมสมบัติแล้ว
เฮ้ย เราเจอร้านกาแฟแล้วค่ะ
จะได้กินกาแฟแล้ว
เราจะได้กินกาแฟแล้วจากที่เราไม่ได้กินมาตั้งแต่เช้า
นี่คือขุมสมบัติของเรา ทาดาได้กินกาแฟแล้ว คือคือมันมี coffee ใช่ไหม
เฮ้ยเขาเข้าห้องกัน
น่ารักมากดู อ๋อถ่ายรูปกันต่อ
เราเดินเข้าไปข้างในก่อนปะ ตรงนู้น ไปดูตรงนู้นกันนะคะ เพราะว่าตอนนี้เราก็เข้ามาในพื้นที่ของเขตที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรนะวัด
วัด
จุฬาภรณ์วนาราม
อืม
ก็จะดูร่มรื่นร่มรื่นหน่อยแต่ว่าช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยมีคนมากเท่าไหร่
เหมาะกับการมาเที่ยว แล้วก็ถ่าย
คนจะน้อยมากแต่ก็จะสงบสงบหน่อย
ร่มรื่นด้วยไม้ไผ่นะครับที่โค้งกันเป็นอุโมงค์แบบนี้
แตน
ตอนนั้น
แตนน้อย
ตอนนั้นซื้อที่บ้านนา
ตะลิงปิงก็มีนะจ๊ะชิมได้ เหมือนลูกเกดอะจ้ะ
มะนาวนี่ก็ของเด็กนักเรียน
ลองดูปิงแห้งเหรอคะใช่
ใช่
อันเนี้ย
ค่ะ
นะป้าให้ชิมด้วย
ใช่
ปกติมันเปรี้ยวไหมเหรอคะ
ใช่แต่ว่าอันนี้เราก็เอามาแบบไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ใช่ใช่ อุ้ยอุ้ยอ่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เหมือนลูกเกดนะ อืม กินไม่เป็น ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร
ไม่เอาต้นนั้นหรอหรือมังกรแดง
ลิ้นมังกรแดงเออก็อยากได้
ไม่ใช่ไม่ใช่อะไร
ถัดไปอีกใช่ไหมนี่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 
อืม
เศรษฐีแดงไม่ใช่อะไรนะคะ <laughs> คุณป้าคะนี่ชื่อต้นอะไรนะคะ
นั้นเสน่ห์จันแดง
เสน่ห์จันแดงค่ะ ชอบของกินแล้วก็ชอบต้นไม้ต่อเนาะ
ได้ต้นไม้
ทีนี้ <laughs> ได้ต้นไม้แบกไปยังไงก่อน
ชอบมาก
ชอบอะไร
ชอบต้นไม้
<laughs> และนี่ก็คือต้นไม้ที่เราช้อปปิ้งกันนะจ๊ะวันนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ซื้อต้นไม้แถมกระชายนะคะ <laughs> ไปค่ะ ขอถามทางหน่อยค่ะ
ไปไหนครับ
พอดีว่าจะไปเขาชะโงก
ไหนส่วนไหน
วัดเขาชะโงก
เป็นวัดอะค่ะใช่ไหม
วัดเขาชะโงกอ่าออกไปเจอสามแยกนี้นะเลี้ยว
ครับ
ค่ะ
ขวาเจอสามแยกข้างหน้า เลี้ยวซ้าย แล้วเข้าไปในจปร
อ๋อ จะต้องเข้าไปข้างใน
ยังเข้าได้อยู่ใช่ไหมครับ
เข้าได้
ครับผม
อ๋อ
แต่ต้องแลกบัตรประชาชนนะ
อ่าครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
อ๋อ โอเคขอบคุณมากค่ะ เอาละค่ะ เราจะไปแลกบัตรก่อนนะคะ ก่อนเข้าไปเขาชะโงก ก็จะไปแลกบัตรกัน ทำไมต้องแลก เพราะว่าเราจะต้องเข้าออกโรงเรียนจปรนะคะ เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องแลกบัตร แล้วก็ถึงจะเข้าไปในตรงนี้ได้นะจ๊ะ
ครับ
เอารถขึ้นไปไม่ดีกว่า
เป็นยังไงนะ
เอารถขึ้นไปค่ะ แล้วก็ไปจอดรถตรงลานจอดรถแล้วเราก็เดินไปประมาณสองโลกว่า
งั้นเดี๋ยวเราคอยดูกันว่า <laughs> สองกิโลกรัมอันนี้จะได้
จะปังหรือจะบ้ง แต่พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่ากลัวหน่อยก็เตรียมน้ำไปด้วยนะครับ
แล้วน้ำในรถเรา
ไม่มี
<laughs>
สปอนเซอร์เข้าไหม
เข้าไหมต้องเข้าแล้วนะ
ต้องเข้าแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเราจะกินน้ำอะไรที่ทำให้เราสามารถเดินได้ไกลขนาดนั้น
อ้าย
พี่เขาไปไหนวะ
ทุกคน
ขาลงไปทางนี้
ขาลงไปทางนี้
แล้ว
แล้วเราขาขึ้น
ขาขึ้นน่ะไปทางไหน
ตอนนี้เราให้พี่เขามาแล้วเราเจอทางซึ่งมันไม่มีป้ายบอกอะไรเลยนะครับทุกคน
หรือว่าทางเมื่อตะกี้เหรอ ไม่น่าจะใช่ป้ามันก็
ควรเป็นทางนี้ขับไปเรื่อยๆ เอ๊ะ หรือว่าเมื่อตะกี้ถูกแล้ว
อ่าเรามาดูอันนี้คือเราลงหรือเราขึ้น จะไปโผล่ที่ไหนไม่ใช่ไปโผล่โคราชนะ
โผล่ข้างล่าง
อันนี้มันเหมือนลงเลยอ่ะ
เฮ้ยอันนี้มันคือทางลงแล้วอ่ะ
ทุกคนครับผม ตอนนี้เรากำลังงงกันอยู่นะครับว่าเราอยู่ที่ไหน ก็ขึ้นนะ ก็ขึ้นนะทุกคน น่าจะใช่หรือเปล่าทุกคนต้องตื่นเต้น
น่ากลัวจัง
adventure ของจริงอันนี้เป็นแผนที่เราไม่ได้อยู่ใน plan ของเรา
งั้นอย่าเรียกว่าแผนเลยแล้วกัน เรียกว่าไปเลย
ไม่ เป็นการเที่ยวที่ไม่มีการวางแผนใดๆนะครับผม
ตัน
อู้แต่ทางนี้ดีมากทุกคน
โอ้ย อันนี้เป็นตรงที่เราผ่านเข้ามาตอนที่เราแลกบัตรปะ
สวยมาก ใช่นี่ไงเขาชะโงก โอเค ทุกคนเรามาถูกทางแล้วครับ
ไหนอ่ะ นี่
นี่เย้ดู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 
แต่จริงๆเขาจะให้เราเดินนะ แต่เราขับรถจริงเหรอหรือเราควรจอดรถไว้นี่วะ
ทุกคนเรามาถึงแล้วนะครับ จากที่เมื่อกี้นี้เรานึกว่าเราหลง
ปึ๊บ
ตอนนี้เรา มาถึงแล้ว
อ๋อ เราจอดรถตรงนี้ แล้วเราค่อยเดิน
และตอนนี้เราก็กำลังจะเดินทางขึ้นเขากันแล้วนะครับผม
เตรียมตัวเดินทางขึ้นแล้วนะคะ แต่ว่า
ทุกคนดูบรรยากาศ
แต่ว่า แต่ว่า ไม่ได้พกน้ำกันเลยทีเดียว
ที่เขาบอกให้พกน้ำด้วยแต่ว่าเรา
เราพกใจ
พกใจอย่างเดียว
มีใจก็ตามมา
เดี๋ยวเราไปดูกันว่า จะเดินขึ้นไหวเนี่ย อันนี้ก็ไม่รู้ประมาณกี่ขั้นอะ
แค่เดินขึ้นแค่สามสี่ขั้นก็กลับลงไปได้ไหม
กลับ
<laughs> คิดว่ากลับลงไปก็น่าจะโอเคกว่าแล้วทีนี้
นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะครับ ว่าเราจะเป็นยังไงนะครับ ทุกคนครับลองหลังจากที่เราขึ้นมาได้ ขั้นหนึ่งแล้วนี่ก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลชีวิตของเรา ที่เราได้เห็นวิวสวยๆแล้ว นี่วิวสวยๆด้านหลัง
มันยังไม่หมดแค่นี้ไง
อันนี้แค่จุดเริ่มต้นขึ้นมาประมาณสิบขั้น
มันจะต้องไปอีก
เราไปกันต่อครับผม
ความกลัวดำเนาะ กลัวดำกลัวร้อนกลัวแดด แต่อยาก
ไม่ได้ตื่นเต้นคือสวยมาก
ที่แบบ
ใช่
อังกอร์สะเบือนท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใดก่อนเข้ามาก็คือว่าอยากเดินป่า
ชอบ feel เดินป่า
ชอบเดินป่านี่เลยเดินป่าแบบป่าจริงๆคิดถึงตอนสมัยเรียนและทีนี้อากาศเย็นอะตอนแรกเดินอยู่ข้างนอกอะร้อน
ใช่
เขาไปไหนกันวะ พูดใจ
อันนี้คือการเดินของเราก็ไม่มีการเตรียมตัวใดๆนะครับ
เธอว่าฉันจะไปทางไหนได้อะไรคือทางบอก อะไรคือที่บอกทาง ไปค่ะ เรายังคงเดินต่อ อีกสองกิโลกิโลมาเร็ว ชุดเดินป่าที่ไม่ได้พร้อมว่าจะเดินป่า บ้าเหรอแกเดินมาตั้งนาน มันบอกว่าอีกหนึ่งจุดหกกิโล สบายมากเลยอ่ะเหมือนเดินช้อปปิ้ง
เหมือนตากแอร์ไหม
มันตากแอร์เลยดมยาแป๊บ โอ๊ย สบายมากเลยอ่ะเหมือนเดินช้อปปิ้งดมยาแป๊บ ไปค่ะ ต่อไปเราจะไม่พลาดที่จะเอาชุดมานะคะ
ชุดลำลอง
มีชุดและรองเท้าผ้าใบที่มันเกาะหินดีๆ
โอ้ทางขึ้นอีกชันมาก
สวยนะตรงเนี้ย
ใช่
ดมยาแป๊บ
โอ้ย
ระวัง อ้ายมันคือการเดินที่เหน็ดเหนื่อยค่ะ แต่มันก็สวยนะ
สี่ร้อยเมตรครับผมแต่ตอนนี้
ดูดิ แบบเหงื่อ
คน เราจะไปชิดอีกสี่ร้อยเมตรนะครับนี่ โห ใกล้แล้วครับผม คน อีกนิดนึง
แป๊บนึงอ้อ
ตัวอะไรเลย แค่เป็นจุดสูงสุด ถึงแล้วอยากตะโกนว่าอะไรครับ
อยากไปเที่ยวเว้ย ไม่ได้ยินแน่เลย ที่นี่ประเทศไทย Amazing Thailand ขายงานอีกแล้ว
และเราก็มาพิชิตนะครับ ยอดเขา ชะโงกแล้วเป็นที่
โอ้
นี่เย้ ตะโกนเลย
แล้วค่ะ ก็ <laughs> กลับลงมาแล้วกับสภาพที่ก็เหมือนเดิมแหละดมยาแป๊บ
ใช้เวลาไปประมาณ
สองชั่วโมงถึงไหมประมาณสองชั่วโมง
สองชั่วโมง สองชั่วโมงนะครับกับระยะทางไปกับสี่กิโลเมตร
ใช่ แล้วก็สิ่งที่พี่เขาแนะนำนั่นก็คือ
เอาน้ำขึ้นไปด้วย
ก็คิดว่าเก่งแหละ ไม่ต้องพกก็ได้มันหนักกลืนน้ำลายจนเหนียวอะ่ะ เมื่อไรที่สปอนเซอร์น้ำยังไม่เข้าเราก็จะไม่กินน้ำเลยค่ะ
แล้วก็จะไม่กินน้ำ เพราะฉะนั้นใครที่ดูอยู่นะครับก็สปอนน้ำเข้ามาได้นะครับผม
ใช่ น้ำเปล่านะคะ ชาก็ได้ ได้หมดเลย เรารับค่ะ ทุกอันเลย สาริกา
ธรรมดาตอนนี้ก็เย็นแล้วครับ
อ๋อ ตอนนี้กี่โมงแล้วคะ อ๋อ สี่โมงเย็น <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับคุณลุง ครับขอบคุณครับเอ้เราได้ของฝากแล้วได้ของฝากของกินเอง
ของกิน
น่ารักมากเลยคุณบอกว่าเย็นไหมตอนนี้สี่โมงคุณลุงบอกว่าธรรมดาตอนนี้ก็เย็นแล้วครับ
อันนี้ก็เย็นครับ ตอนนี้ก็เย็นๆครับว้าว
วาซัน ไปกันต่อ เย้กำลังกลับกรุงเทพแล้ว
อร่อยมากเป็นน้ำตาลสดที่แบบว่า
อร่อยมากน้ำตาล
เป็นน้ำตาลสดอะ
สดชื่นเลย
แล้วคุณลุงแบบหยิบขวดที่แบบเย็นมากๆ น่าจะแบบ เย็นสุดแล้วแหละคิดว่าอ๋อมันอยู่ในถังเดียวกัน
นี่ครับ ขวดบานๆเลยแต่ว่า อร่อยมาก ยี่สิบบาท